สวัสดีครับพี่ลูกแขนแฟนลำเพิ่นครับนี่ครับตอนนี้ก็ เบิ้งพี่น้องนะครับ มาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ปาสิพาไปเบิ้งบรรยากาศนะครับผม ตรง จุดทางเข่าและข้างในนะพี่น้อง เนี่ย ก็เริ่มแสดงแล้วนะครับผม เริ่มแสดงแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็สิไป เบิ้ง โอ้ คนหลายแล้วครับพี่น้องคนหลายแล้ว คนที่เครื่องสังกะสีแหละครับ ตอนนี้ เวลาเมื่อกี้ทุ่มนะครับผม ตอนนี้เวลา ตอนนี้เวลา2 ทุ่มนะพี่น้อง เวลา2 ทุ่มตอนนี้ คน อังสังกะสีแหละครับ สุดยอดครับ เครื่องสังกะสีแหละครับ สุดยอดครับ นี่ครับ ความมาความแพงนะที่พี่น้องมีให้แก่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม
เข็มนาฬิกา บอกเวลาชั่ว6 นาที ผ่านไปหลายปี เบิ่งท่าทีน้องยังเฉยเมยในตา ที่สดใส เจ้าซ่อนใครไม่สอบใจแล้วเอ่ยช่างเธอไม่ขอคำเฉลยถึงเธอจะเย้ยพี่ก็ยัง มาเห็นหน้าพ่อมีแห้งมือละน้องสบตาเพียงเล็กน้อยก็คิดแทบแต่ละวันส่วนนอกนั้นแล้วแต่เสียใจสำหรับคนคือชาย ได้แต่มองเธอบุญแล้ว
ยอดนะพี่น้อง
ขอเสียงพี่น้องอีสานดังๆนะครับ สวัสดีพี่น้อง เจ้าของคนเดิมเขาไปน้องไม่ได้กันจับกันนะจับเป็นใจมองใดแล้วก็ดูว่าผ่านคุณไปคงไล่แหลกลานนำไปนำฟันพวกมันลายเด็กแม่ห้างมาเสน่ห์ที่ของสาวนักเรียนมอ
นี่ครับพี่น้อง ยอดนะครับผม บรรยากาศตอนนี้ พื้นที่นะ น่าจะจุคนได้ประมาณหมื่นครับ เป็นหมื่นแหละครับผม ตอนนี้พี่น้อง สถานที่ตรงนี้น่าจะได้เป็นหมื่นนะครับผม สุดยอดครับ กำลังสนุกสนานม่วนซื่นนะครับผม ของแท้ครับพี่น้อง ยอดครับ นี่ครับ เดี๋ยวก็กำลังทยอยเข้ามาเนาะพี่น้อง สุดยอดครับ สุดยอด นี่แหละครับ ม่วนซื่นโฮแซวนะครับ คนบ่น่าเชื่อว่า 2 ทุ่มคนมาหลายแล้วนะครับ บ่แม่นมาหน่อยๆ นะครับนี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศข้างนอกนะครับ ว่าจะเป็นจังไดนะครับผม เอา มาพี่น้อง
เดี๋ยวนี้พ่อกับแม่เปรียบเสมือนไกลฝั่งไกลหมู่ จักสิไปวันนี้หรือวันพรุ่งนี้
ครับ
เสด็จพ่อพระเจ้าค่ะ จังใดก็
ผู้กำลังสิคิดซื้อบัตรก็ยังหลายอยู่คือเก่านะครับผม
เพราะว่ามื้อนี้พี่พ่อก็จะขออนุญาตเสด็จพ่อเสด็จแม่
ครับ ผู้จัดบอกว่าหั่นนะครับ 2 ทุ่มกว่าได้อยู่ครับ ตอนนี้กำลังได้ 1,000 กว่าแล้วนะครับผม นี่พ่ออาชิตาของเขากลับมาแล้ว ยอดครับ ครับ ไปกับอาจารย์นะครับ เนี่ยครับ กำลังไหลเข้ามาเรื่อยๆ เรื่อยๆ นะครับพี่น้อง คนเนี่ย โอ้โห สุดยอดครับ มื้อนี้บ่ต่ำกว่า 3-4,000 นะครับผม อย่างต่ำๆ เลยนะครับ คิดอย่างต่ำๆ 3,000 บ่น่าขาดครับมื้อนี้ แบบเนี่ย ก็กำลังทยอยไหลเข้าเรื่อยๆ นะครับ ไหลเข้าเรื่อย อันนี้ก็เสื้ออีหล่านะครับ เสื้ออีหล่าเขาก็มีมาขายนะครับ หน้างานนะครับผม นะ เนี่ย มาแล้ว มาแล้ว ลำเพลินมันสะเวินหัวใจนะพี่น้องเด้อ โอ้ มื้อนี้บ่คิดว่าพี่น้องสิให้การตอบรับหลายกันขนาดนี้ เพิ่ง 2 ทุ่ม สิว่าเหยียบ 2,000 แล้วบ่ครับตอนนี้ นะครับ ทั้งผู้จัดก็ได้เบิ่งความเรียบร้อยนะครับผม ยอดนี่ครับ นะครับ ก็กำลังทยอยมาครับผม บ่ธรรมดาครับ เอ๊ะ สุดยอดแล้วพี่น้อง บรรยากาศอบอุ่นเหมือนเดิม ให้การตอบรับดีเหมือนเดิมนะครับ สุดยอด บรรยากาศนี้ไม่ได้ พี่น้อง พี่น้องเพิ่นก็กำลังทยอยมานะครับพี่น้อง สุดยอด พี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าว่ากันใหม่ พี่น้องสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยครับ